สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับการทอดปลาส้มนะทุกคนนะ น้ำมันดินทุกคนเด้อ เลยพาคุณนายแม่มาช่วย คุณนายแม่ก็บอกมือสั่นทอดไม่ไหวแต่ไม่กลัวน้ำมัน แต่นะทุกคนนะคนแก่เร็ว ก็มือสั่นเป็นธรรมดานะทุกคนนะ นี่มานั่งให้กำลังใจ มานั่งให้กำลังใจลูกๆ เพราะว่าลูกขี้คาดน้ำมันนะทุกคน หอมมากเลยทุกคนนะ ใครยังไม่ได้กินข้าวตักข้าวมาดามารอกินปลาส้มนะทุกคนนะ สนุกสนานกันมาก ทุกคน ทอดปลาส้มแค่สามชิ้น ลุนกันหน้าเลย คุณนายแม่ก็คอยซ่อนว่ารอน้ำมัน ให้เสียงมันลดก่อนนะคอยพลิกเดี๋ยวมันได้ดินใส่ เลยนะถ้าทุกคน พี่สาวมาช่วยอีกแรงหนึ่ง สนุกสนาน เป็นกำลังใจให้กันนะทุกคน